ผลิตภัณฑ์ ล้างโซ่หรือว่าทำความสะอาดโซ่นะครับ แล้วก็มีเคลือบโซ่ภายในกระป๋องเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปในโซ่นะครับรอบแรกทำความสะอาดครับ ฉีดเสร็จแล้วก็เอาผ้าเช็ดนะครับ เช็ดออกปุ๊บแล้วก็รอบที่สองเราก็ทำการเคลือบนะครับ ฉีดเข้าซ้ำเข้าไปอีกรอบนึงนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับสเปรย์ทำความสะอาดโซ่ที่ทุกคนได้ดูกันไปเมื่อกี้นะครับ วิธีการทำง่ายมากครับฉีดรอบแรกนะครับเป็นการทำความสะอาดจากนั้นเอาผ้าเช็ดนะครับแล้วก็ฉีดซ้ำไปอีกรอบหนึ่ง นะครับเพื่อทำการเคลือบนะครับเพื่อทำให้โซ่ของเรานะครับมีอายุการใช้งานได้นานขึ้นนะครับ ฝากสเปรย์ทำความสะอาดโซ่ตัวนี้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็มาสั่งซื้อได้ที่ศูนย์บริการเอเชียซิตี้มอเตอร์นะครับได้ทุกสาขา ราคาปกติตัวนี้นะครับเราขายอยู่ที่327 บาทนะครับแต่เราไม่ขายราคานี้ครับผมเราจัดโปรโมชั่นนะครับลดเหลือเพียงแค่295 บาทเท่านั้นเองนะครับขอมีจำนวนจำกัดนะครับ ขอฝากเพจ Guru มอไซค์ออนไลน์ by เอเชียของเราไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผลงานของเราและรอชมคลิปต่อๆไปอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ